สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำเสื้อคอเต่าคอสูงชิด ชนแบบนี้นะคะ ว่าเย็บยังไงได้ เนี่ยตัวนี้เห็นไหมเราซื้อมาวัดแล้วมันประมาณสี่เซนสูงมาก เวลาใส่มันจะคับ คอเลยนะคะ ชนต้นคอเลย ทีนี้เราก็จะมา เย็บ โดยที่เราไม่ได้เลาะ เพราะว่าเป็นเสื้อไหมพรมใช่ไหมเราไม่ได้เลาะออก เราก็จับแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยจับแบบนี้ เราจะให้เหลือกี่นิ้วเราก็ดูตอนที่เราพับตอนนี้เลยนะคะ เนี่ย ว่าเขาเหลือเท่าไหร่เราต้องการให้เหลือนิ้วหนึ่งเราก็เย็บเข้าไปเนี่ยเป็นสันทบวางแบบนี้เลย แล้วเราก็เย็บไปเลยนะคะ จับแบบนี้ ไหมพรมตัวนี้เย็บได้นะ ไม่ขาดนะคะ ได้ไม่ขาดนะทุกคนลองดู ซื้อมาใส่แล้วมันดีอ่ะ ก็เลยซื้อมาหลายตัวนี่เป็นของเราเองนะคะ แต่ว่า เวลาใส่แล้วมันคอสูงเกินไปมันดูแบบมันไม่ใช่อากาศหนาวไอ้ บ้านเรามันอากาศร้อนเนาะ อยากจะใส่ให้สบายสบายแต่ได้เนื้อผ้าตัวนี้ไง เนี่ยก็เย็บไปธรรมดาเนี่ยนะ อันนี้เราเย็บ ออกไปประมาณครึ่งนิ้วนะทุกคนทบหนึ่งอะ เนี่ยพอเย็บเสร็จแล้วมันก็จะเล็กลงแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมคะลองดึงดูก็ไม่ขาดถ้าขาดเขาจะขาดตอนนี้เลยนะเนี่ย ไอ้ตะเข็บที่เขา รอบคอเนี่ยเราสามารถที่จะทับคิ้วก็ได้นะหรือไม่เราก็ปล่อยไว้แบบนั้นเลย แต่ถ้าปล่อยไว้มันก็จะมีเนื้อแบบนี้ถ้าเราทับคิ้วไปเขาก็จะเรียบลงนะคะ ตัวนี้เราก็เลยจะทับคิ้วหนึ่งตีนผีนะ เสื้อไหมพรมคอตั้ง คอเต่าคอตั้งอ่ะ แก้ไขให้เป็นให้เล็กลงได้ประมาณนี้ เป็นวิธีการทำง่ายๆเพราะว่าเสื้อไหมพรมเขาจะทอมาทั้งตัวเราจะไปเลาะออกแล้วใส่เข้าไปใหม่นะไม่ได้ จะลุ่ยหมดเลยนะทุกคนเพราะว่าเขาไม่มีรอยโค้ง ถ้าหากว่าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะทุกคนนะ เนี่ย นี่เราก็เสร็จละ ลองกลับออกมาดูนะคะว่าเป็นยังไงลองใส่ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมสวยงามขอบคุณที่รับชมจ้า